ดอกนี้เจ็ดพันไก่ยี่ฮะ มี Y แถวสามแล้ว โอเค เลขสิบตัว K ตัว A ไหลครับ ดอกนี้พันสองฮะ แล้วมี Y แถวสองแบบนี้เหรียญกับตัว J ตัว K สวยครับพันเก้าแล้ว เลขสิบกับตัว K ดอกนี้ห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วยังไงฮะ โอ้โห บอกเลยชุดบึ้มครับ ไหลนอกว่าดีแล้วเจอ big win ใน free game มาอีกครับ ดอกนี้หมื่นไก่เจ็ดร้อยสี่สิบครับ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆเลียนแบบนะจ๊ะ แต่ถ้าดื้อด้านล่างเลย ฝากไว้ให้คิด
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมแอดเดย์คนเดิมนะ มาจัดหนักจัดเต็มเกมวิถีแห่งกิเลนของค่าย pg กันหน่อยนะอ่ะก็จัดงบมาที่ เก้าร้อย นะครับ วันนี้อ่ะไปดูกันครับว่า ครับผมขออภัยฮะพูดผิดพูดถูกแล้วฮะตอนนี้โอเคมีวายแถวสามครับสวยครับอู้ผัก ผักชุดเบลเริ่ม โอ้โหผักแบบ full course ฮะ โอ้โหเอาแล้วก็ไหลยาว big win สวยๆมาก่อนครับ ดอกนี้นะจ๊ะ บึ้มเข้าให้หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปดฮะโอ้โหโคตรเฟี้ยวโคตรดีอ่ะเพิ่ม bet หน่อยละการสองพันแล้วนี่จำเป็นสี่สิบไปเลยฮะเผื่อบึ้มบัมซัมเบ้สวยๆขึ้นมาสักดอกหนึ่งนะ หมับเขาให้แล้ว มีอะไรได้ไหมเอ้ยมีหน่วงเล็กน้อยมีหน่วงเล็กน้อยโอเคคิวเยอะอยู่ครับดอกนี้พันห้าแล้วโอ้โหผักไปต่อครับแล้วเจแล้วสองอู้ดอกนี้สี่สามพันสี่ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย บึมเขาให้ดอกนี้ห้าพันสองสวยๆเลยเอ้ามาดีแบบนี้ก็เพิ่ม bet ไปเลยแล้วกันอุ้ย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 ยังไง scatter มาแล้วสามขาดหนึ่ง เค สองมาก่อนเลยมาอุ้ย เค สองอุ้ยอุ้ยอุ้ย เค สองไม่มาแต่ scatter มาฮะ โอ้อย่างเอาอย่างเอาว่ะ เท่าไหร่เนี่ยแปดหมุนมาแปดหมุนตัวคุณเพิ่มทีละสอง โอเคสวยงามครับผม ไปฮะไปลุยกันฮะ กิเลนของเราวันนี้เป็นไงจะพังงาดได้หรือเปล่าโอเคมี Y แถวสองเป็นผักกับตัว K ตัว J แถวสามลงมาแบบนี้สวยงามครับผมถ้วยถังกามังหม้อแถวหนึ่งหน่อยไม่มีฮะโอเคไม่เป็นไรไปกันต่อนะจ๊ะไปกันต่อหมับเขาให้โอเคว้าวฮะแล้ว แล้วแล้วก็ยังว่าวอยู่ตัวคูณเพิ่งห้าเองเอง โอเคเป็น K ครับผมได้ตัวคูณมา โอ้โหหน้า Q แถวหนึ่งนะสิบแถวสองก็ได้ โอเคเป็น J ครับถ้าเกิดเป็นตัว A ตกลงมาหรือเปลี่ยนเป็นตัวโอเคตามคำขอเลยดอกนี้เจ็ดพันไก่ยี่ฮะมี Y แถวสามแล้วโอเคเลขสิบตัว K ตัว A ไหลครับดอกนี้พันสองฮะแล้วมี Y แถวสองแบบนี้เหรียญกับตัว J ตัว K สวยครับพันเก้าแล้วเลขสิบกับตัว K ดอกนี้ห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วยังไงฮะโอ้โห บอกเลยชุดบึ้มครับ ไหลนอกว่าดีแล้วจะ big win ใน free game มาอีกครับ ดอกนี้หมื่นไก่เจ็ดร้อยสี่สิบครับโอเคไปกันต่อฮะบทจะไหลไหลกันยาวฮะโอ้โห โอเคตัวเคมาอีกหนึ่งดอกครับ ดอกนี้หกร้อยแปดสิบเบาๆไปแล้วไม่ไหลครับ คิดว่าน่าจะหมดไฟแล้วนะแบบนี้ หมุนสุดท้ายโอเคเป็นเหรียญมาอยู่ครับ สิบสาม เค สอง เอ สาม ยังได้อยู่ เอ้ยเอ้ยมีสั่นมีสั่นโอ้โหสั่นแล้วไม่ไหล โอ้โหห้าร้อยเจ็ดสิบครับผม โอ้จบตัวคูณไปที่ยี่สิบเอ็ดนะเมื่อกี้แปดหมุนของเราจบมาที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับเฟี้ยวเลยนะรับรางวัลไป โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าบวกมาเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ